สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกและในบ้านเรานะครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้สมัครนะครับกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะซึ่งจะเป็นกลุ่มที่มีการจัดนะการประชุมรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งจะจัดประจำนะในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับของทุกอาทิตย์นะก็ได้ปฐมฤกษ์นะครับนะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบสี่ นะครับเวลาบ่ายสองโมงนะถึงประมาณบ่ายสามถึงสามโมงครึ่งซึ่งผมจะจัดเป็นนัดแรกนะครับในการประชุมสัมมนาออนไลน์ โดยท่านที่สมัครนะครับเข้ามาในกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านจะได้สิทธิประโยชน์ก่อนในการรับ Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password นะครับในการเข้าร่วมกลุ่มนะการประชุมสัมมนาออนไลน์รายสัปดาห์นะก่อน สิบห้า นาทีเริ่มประชุมนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วนะผมก็จะเอา Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password เนี่ยไปแปะไว้ในกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ใน YouTube นะสำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครนะในสมาชิกกลุ่มเนี่ยท่านก็สามารถไปดูนะใน ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ใน YouTube นะเพื่อจะเข้า จอยการฟังนะครับ Whoop Meeting ได้เหมือนกัน วิธีการสมัครก็คือส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านมานะผ่านเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม ซึ่งการสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายนะการประชุมสัมมนาออนไลน์นะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่า เป็นลักษณะเรียกว่าสมัครใจนะท่านจะสมัครเข้ามาก็ได้นะท่านจะไม่สมัครก็ได้ท่านสมัครแล้วท่านจะออกก็ได้นะครับนะในเบื้องต้นเนี่ยผมไม่ได้มีการ ตั้งเงื่อนไขอะไรเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าดูว่าชุมชนเนี่ยนะจะมีลักษณะเป็นเช่นไรนะเป็นชุมชนที่เข้ามารับฟังนะแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นผมยังไม่เซตเงื่อนไขอะไรเลยนะครับเป็นการสมัครฟรีนะเข้ามาฟังได้ฟรีจะเข้าหรือจะออกนะครับก็ตามสมัครใจนะครับผมก็จะดูไปเรื่อยๆนะว่าการประชุม สัมมนาออนไลน์รายสัปดาห์เนี่ยมันจะ work ไหมนะมันจะมีประสิทธิผลประสิทธิภาพหรือไม่เพราะการประชุมนะครับจะเป็นการประชุมที่เข้มข้นมองหลากหลายนะมองเรียกว่าทุกแง่มุม นะบางทีมีการพูดคุยโต้ตอบกันข้อดีก็คือมันเป็นการสื่อสารสองทางนะท่านอาจจะมีข้อสงสัยข้อสอบถามนะครับท่านมีความคิดเห็นก็แสดงมาได้นะผมก็มีมุมมองความคิดเห็นผมก็เสนอมาได้นะครับซึ่งต่างคนต่างก็ฟังแต่จะเชื่อหรือไม่ตัดสินใจอย่างไรอันนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยแบบนี้ผมถือว่ามันมีสิทธิเสรีภาพโดยสมบูรณ์นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มีการบังคับกันนะใครอยากจะเข้ากลุ่มใครจะออกกลุ่มก็ได้นะก็เช่นเดียวกันนะครับนะผมจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็เป็นลักษณะของความคิดเห็น เสรีนะครับ ส่วนท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อทั้งหมด เพราะมันเป็นมุมมองเฉยๆความคิดเห็นนะ เรื่องราวในอนาคตเนี่ยท่านเมื่อฟังเมื่อเมื่อฟังแล้วเนี่ยต้องไปพิจารณาแล้วค่อยไปตัดสินใจด้วยตัวท่านเองเนี่ยคือหลักการนะที่ผมใช้มาตลอดในช่อง YouTube นะ Channel ของผมนะครับ ก็คือสิ่งที่จะคุยกันในการประชุมนะครับ รายสัปดาห์เนี่ยก็คือผมจะเก็บตก เนื้อหารายละเอียดนะครับของกูรูต่างชาติก็ดีนะข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์สถานการณ์ก็ดีนะครับ ซึ่งผมมองว่า มันอาจจะเป็นข้อมูลที่เข้มข้น เป็นข้อมูลที่ถ้าพูดในช่องแพลตฟอร์มปัจจุบันเนี่ยนะอาจจะได้สัญญาณเหลืองนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นข่าวที่มีความอ่อนไหวนะเป็นข่าวเหตุการณ์สถานการณ์โลกนะครับที่อาจจะมีบางคนอ่อนไหวนะครับไม่ค่อยได้อยากได้ยินได้ฟังนะเพราะว่ามันอาจจะมีความอ่อนไหวนะหลายๆอย่างนะครับผมจึงมาเก็บรวบรวมเก็บตกนะเพื่อมาพูดคุยกันในรายสัปดาห์นั่นเองนะซึ่งอย่างที่บอกนะครับการพูดคุยก็เป็นการพูดคุยแบบ เปิดเปิดสิทธิเสรีภาพเต็มที่มองได้หลากหลายแง่มุม นะครับแล้วก็ทำให้เรา กล้ามองนะกล้าดูนะครับนะเพื่อจะเตรียมตัวนะในอนาคต สาระสำคัญก็คือนะเพื่อให้เราดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองนะเพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆในโลกใบนี้เนี่ยถ้าเราไม่มองรอบด้านนะถ้าเรามองแต่ด้านเดียวมองแต่ด้านบวกนะครับเราอาจจะพลาดได้นะอย่างที่หลายท่านผมก็เชื่อว่า อาจจะผิดพลาดมาแล้วนะครับในช่วง ปีสองปีสามปีที่ผ่านมานะครับและหลายท่านที่ติดตามช่อง YouTube Channel ผมมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วนะก็จะได้ประโยชน์นะครับที่เตรียมตัวทันนะในช่วงของวิกฤตนะครับในปี สองพันยี่สิบ ก็อาจเป็นไปได้นะครับเพราะในการพูดคุยเนี่ยนะก็จะมีสิ่งที่ผมเรียกว่ามุมมองมูลการนะคือการมองจากเหตุสู่ผล มองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยต่างๆนะครับอย่างเป็นระบบแล้วก็มีความรอบด้านแล้วก็มีความยืดหยุ่น หลักการมองของผมเนี่ยปัจจุบันผมจะมองที่สามเหลี่ยมสามมุมนะครับของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานแล้วก็พวกไซเคิลวงรอบจักรนะพวกสถิติประวัติศาสตร์ต่างๆนะซึ่งมันมักจะเกิดซ้ำๆนะด้วยแรงขับเคลื่อน นะซึ่งเราจะต้องเข้าใจเรื่องของมนุษย์นะเรื่องของเอ่อผู้ที่อยู่ในระบบเนี่ยซึ่งมีพฤติกรรมนะบางอย่างที่เป็นแรงขับเคลื่อน นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีข้อมูลทางเหตุปัจจัยพื้นฐานนะที่เรียกว่า fundamental อย่างเช่นเรื่องของหนี้สินโลกที่สูงขึ้นนะอย่างเช่นปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะปัญหาทางช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้อย่างเงี้ย นะแล้วก็ปัญหา ที่เราเจออยู่นะครับในช่วงของความผันผวน อย่างปัญหาเรื่องของเงินฝืด ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้ออย่างเงี้ยนะเมื่อเรามองรอบด้านนะเชื่อมโยงนะครับด้วยสามเหลี่ยมสามมุมนะครับของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical นะ Cycle วงรอบวัฏจักรนะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงสถิติ และที่สำคัญก็คือตัว Sentimental ซึ่งขณะนี้นะเราจะบรรจบมันได้หรือไม่เนี่ย คือเราจะต้องวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมนะต้องวิเคราะห์ถึง สิ่งที่จะเกิดตามมานะครับเมื่อผู้คนเนี่ย นะมองเห็นสิ่งที่กำลัง เอ่อเขาเรียกว่าจากอดีตมาปัจจุบันแล้วไปอนาคตเนี่ยนะตัวนี้เขาจะมองอย่างไรนะครับซึ่งบางทีผมก็เรียกว่าเป็นเกมอะนะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจจิตวิทยามนุษย์นะเข้าใจถึงสิ่งที่เราเรียกว่าความโลภโกรธหลงของมนุษย์เนี่ยนะเขาก็จะมีพฤติกรรมนะโต้ตอบกับสิ่งที่เขา คาดคิดนะแต่ว่าอาจจะ ไม่ใช่ว่าเป็นการตอบสนองนะครับด้วยสติปัญญาก็ได้นะบางทีเป็นการตอบสนอง ด้วยแรงผลักดันนะครับของความโลภโกรธหลงนะเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันเพราะว่าขณะนี้เหตุปัจจัยนะครับที่เราเห็นถึงความผันผวนก็คือกระแสเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้น นะครับที่เรามองเห็นอยู่ นะมันกำลังเกิดจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งก็รวมถึงจะเข้ามาถึงบ้านเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจะมีการพูดคุยกันรอบด้านจริงๆ นะไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical ข้อมูล Cycle วงรอบวัฏจักรนะที่กำลังจะ จบสิ้นวัฏจักรวงรอบสองวงรอบใหญ่ที่ผมพูดได้ฟังไปแล้วนะวงรอบเก้าสิบปีแล้วก็สี่สิบปีนะครับหรือว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอำนาจเดิมกับอำนาจเกิดใหม่ที่ขึ้นมาท้าทายเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรอย่างไรต่อไปในไซเคิลวงรอบวัฏจักรใหม่นะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้หรือไม่นะสิ่งนี้จะมาพูดคุยกันท่านที่สนใจนะครับก็รีบสมัครเข้ามานะครับนะจะเริ่มแล้วนะฮะในวันอาทิตย์นี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามนะครับ ท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องสามารถทำได้นะครับนะท่านก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องผ่านทางบัญชีนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับตามอัธยาศัยนะเราก็จะดูว่าชุมชนมันจะไปต่อกันได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ